อัปเดตการดูแลน้องซับหวายจากหน่วยพิทักษ์ป่าซับหวายเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ ช่วงนี้เนี่ยย่างเข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับ อากาศก็เริ่มหนาว พี่ๆเจ้าหน้าที่ห่อน้องดูสิครับ เอ็นดูเชียวห่อจนเด็กต้องงงทำอะไรหนูฮะ เห็นภาพแบบนี้คิดถึงใครบางตัวที่จากเราไปเนอะ สำหรับวันนี้เรามีนัดในการทำภารกิจหลายอย่างมากเลยครับน้องจักรกับน้องนุ่น
รู้จักกับคู่
ลูกมือคนเก่งของหมอเอิบเดินทางมาจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่2กระบกคู่จังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมกับเครื่องมือในการเอ็กซเรย์และก็ชั่งน้ำหนัก
มาแล้ว
สิ่งแรกเลยหลังจากที่น้องจักรกับน้องนุ่นมาถึงเนี่ยก็คือชั่งน้ำหนักครับบอกเลยครับว่าไม่ต้องหลอกล่อเหมือนใครบางตัวที่กระบกคู่รายนั้น
โอ้ยพออยากขึ้นก็ขึ้นเลย อ่ะขึ้นเลยลูก น้องกี่ขา
คนที่เข้าหาเขาเนี่ยต้องศึกษาวิชาหลายร้อยเล่มเกวียนเลยครับ ส่วนรายนี้เดินขึ้นชั่งเฉยเลยศิษย์สำนักเดียวกันแต่ความแสบน่าจะถูกนำไปใช้หมดแล้ว
132 131
ก็สรุปน้ำหนักแรกเลยนะครับก็คือ 131 กิโลกรัมครับ หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการของการเอ็กซเรย์ก็เช่นเคยครับ ไม่ต้องหลอกล่ออะไรมากครับ เพราะว่าซับหวายเนี่ยเขาเดินไม่ค่อยถนัดมากนัก ตามสัญชาตญาณของเด็กนะครับ แต่คนดูอย่างเราและทุกคนในพื้นที่เนี่ยตอนนี้บอกเลยว่า ใจเนี่ยเต้นรัวหนักมากเลยครับ เป็นห่วงน้องไม่อยากให้น้องมีปัญหาในเรื่องของกระดูกครับ
หัวหน้าก็ลุ้น หักไม่หักหักไม่หัก เอาพี่ว่าหัวหน้าก็ลุ้นหักไม่หัก
ไม่ว่าจะยากแค่ไหน หมอพันธุ์อยู่ในพื้นที่พยายามชี้จุดในการเอ็กซเรย์ทีมงานก็พยายามถ่ายภาพออกมาให้ดีที่สุด
ดูนะคะ ดูดิว่าขาตัวเองหักปะ เดินหนีเฉยเลยอะ
หลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ถูกส่งต่อไปให้หมอเอิร์ฟดูที่กระบอกคู่ครับ สรุปก็คือกระดูกน้องไม่มีปัญหาการแตกหรือหักครับ ทุกคนครับเฮสิครับรออะไร สิ่งนี้แหละครับที่เรารอ ยังครับยังไม่หมดนะครับ วันนี้หมอพันธุ์ตรวจร่างกายโดยรวมด้วยทำไมน้องซับหวายไม่ค่อยจะกินนม และก็น่าจะเจอสาเหตุแล้วครับ น้องมีแผลบริเวณเพดานปากครับ ซับหวายเลยไม่ค่อยกินนม นาทีนี้ตอนนี้เป็นผู้ป่วยอยู่ และมีหมออยู่แล้วก็รักษากันต่อไปครับ ยังเหลืออีกหนึ่งเรื่องครับที่เราต้องลุ้นผลเลือดเนี่ยยังไม่ออกนะครับ รอนิดนึงครับเดี๋ยวผลก็จะตามมาครับ
ตาแดงอะ
ก็ขอให้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวน่ารักที่เกิดขึ้น คุณหนูนากัญจนาศิลปอาชาเห็นกลุ่มเซฟคนเซฟช้างสนับสนุนการทำงานอยู่หน้างาน วันนี้เนี่ยท่านเลยสนับสนุนให้กลุ่มเป็นงบประมาณส่วนตัวของท่าน เป็นงบประมาณทั้งหมด 30,000 บาทครับ ก็ขอบคุณครับคุณนา ทุกอย่างค่อยชัดเจนขึ้นนะครับสำหรับแนวทางในการดูแลและอนาคตของซับหวาย วันนี้ตอนนี้ผมยังเดาไม่ได้ครับ แค่อยากบอกทุกคนว่าเป้าหมายของการทำงานคือส่งน้องกลับเข้าสู่อ้อมอกแม่ของเขาให้ได้ มีเท่านี้จริงๆครับ แต่ว่ามันจะเป็นจริงแบบที่เราคิดไหม ก็อย่าลืมติดตามภารกิจกันต่อไปนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านกับกำลังใจที่ส่งให้กันมาอย่างต่อเนื่องครับ และขอบคุณทุกๆการดูแลที่อยู่หน้างานด้วยครับ